สุขขีมันเสมอมันดอกเครือใหม่ มามาเด้อแฟนเพลงผู้ไกลไกลฝ้าวมาให้กอล่อจอ
แม่นยังกลจน่ะ
กำลังใจ
อ๋อติกะบ่เว้าว่ากำลังใจลดเนาะ
มันบอเท อ่ะหอดไซละบาด
กลจของเจ้านั่นล่ะ
อ๋อ มามาเด้อแฟนเพลงผู้ไกลไกลฝ้าวมาให้กอล่อจอทั้งอีพอทั้งอีแม่ผู้เคยอ่อนแอหนาไม่เว้าเสียงหวานจับใจให้คิดฮอดได้เวลามาจอดเติมเต็มกับความม่วนในสไตล์เชิญชวนของโคศกขี้เล่นแต่บอเลนคี <laughs> แถมอ้วนอีกตั้งหากดีเจอารมณ์ดีขี้เต่าทองติดเทอร์โบโบโก้ดอกแต่สเติบสเติบมาหับใส่แล้วคือสโลแกนของเพิ่นจังได้ฝากเสียงเอิญผ่านสายล่มมาบอกข่าวว่ามาเด้อมามวนเด้อพี่น้องกับดีเจนุ่มไร่ลักทองนุ่มไร่ลักทองนุ่มไร่ลักทอง
เออจักละละย่ำดูหลาย
ย่านเพิ่นบ่ได้ยินขั้นสั่นกะไปมวนน้ำกันเลยณบัดนี้สวดสวดเนี่ยครับ